พูดถึงพี่จุ๋มนะครับ จากการที่พี่จุ๋มได้มาเรียนครูสมาธิกับพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรนะครับ ก็ เอาเรื่องแรกก็คือเรื่องของการทำงานนะครับ พี่จุ๋ม จะชอบการทำงานเป็นชีวิตจิตใจเลยนะครับ แล้วก็จะจริงจังกับงานนะครับ ใน กับลูกน้องนะครับ ก็จะแบบจริงจังแล้วก็แล้วก็จะแบบ จะเหมือนมีเรื่อง <laughs> ทุกวันนะฮะ แต่พอ พี่จุ๋มได้มาเรียน ครูสมาธิแล้วนะครับ เหมือนกับว่า พี่จุ๋มก็จะแบบ ลูกน้องก็จะกล้ากล้าคุยทั้งปรึกษาเรื่องงานเรื่องชีวิตส่วนตัวกับพี่จุ๋มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ พี่จุ๋มอาจจะสบายๆขึ้นนะครับ แล้วก็จะอารมณ์ดี ในที่ทำงานมากขึ้น ลูกน้องก็จะรักพี่จุ๋มทุกๆคนนะครับ แล้วก็มีเรื่องอะไรให้พี่จุ๋มได้ช่วยเหลือนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ พี่จุ๋มก็จะแบบเอ็นดูลูกน้องมากๆนะฮะ หลังจากที่ ได้มาเรียนครูสมาธินะครับ ในเรื่องสุขภาพพี่จุ๋มนะฮะ ก็จะ จะเป็นคนไม่เหนื่อยนะฮะ พี่จุ๋มก็จะเป็นคนแบบสดชื่นเบิกบานทั้งวันนะฮะ จากพลังของสมาธินะฮะ ที่พี่จุ๋มได้ เรียนครูสมาธินะครับ พี่จุ๋มก็จะแบบ มีพละกำลังมากมายนะฮะ ในการที่รวมทั้งการส่งหลานไปโรงเรียนนะฮะ แล้วก็ที่ทำงานนะครับ จัดเตรียมวัตถุดิบนะฮะของร้านกาแฟ พี่จุ๋มก็จะเป็นคนจัดการทำเองทั้งหมด ลูกน้องพี่จุ๋มนี่ สบายมากนะครับ ไม่ต้องรับผิดชอบในส่วนนี้ พี่จุ๋มจะดูแลให้แบบทุกคนเหนื่อยน้อยที่สุด พี่จุ๋มก็จะเป็น หัวเรี่ยวหัวแรงนะฮะ หลักของร้านนะฮะ ก็จะทำเรื่องยากๆ พี่จุ๋มก็จะอาสาทำเองนะครับ ในเรื่องของ อารมณ์นะฮะ บางครั้งมีเพื่อนพี่จุ๋มบางคนขอความช่วยเหลือมานะฮะ เรื่อง เอ่อที่พี่จุ๋มให้การช่วยเหลือไป บางครั้งก็กลายเป็น กลายเป็นเรื่อง เห <laughs> มือนเข้าใจทำให้เหมือนเอ่อเข้าใจพี่จุ๋มผิด หรือว่าไม่ไม่ไม่เข้าใจในเจตนาของพี่จุ๋ม พี่จุ๋มก็จะเอ่อวางในเรื่องนั้นได้ ก็จะไม่โกรธนะครับ ก็จะรู้สึกเห็นใจแล้วก็ให้อภัยในในในทุกๆครั้งแล้วก็จะให้โอกาสเขาเสมอ นะครับ แล้วก็ พี่จุ๋มก็จะไม่โกรธนะฮะ ไม่ไม่อารมณ์เสีย ก็จะมองจะมองทุกเหตุการณ์ มองทุกเรื่องก็ มองทุกคนนะครับ ก็จะมองในด้านบวกเสมอ นี่คือพลังของ สมาธินะฮะที่พี่จุ๋ม ได้เรียนแล้วก็ได้ได้ ที่ผมมองเห็นการเปลี่ยนแปลงนะฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับพี่จุ๋มก็จะเป็นสะพานนะฮะก็จะส่งบุญต่อถึงรุ่นน้องๆผมก็เป็นคนหนึ่งนะฮะในอีกหลายๆคน ที่พี่จุ๋มเป็นสะพานบุญแล้วก็ทำให้ผมเองตัวผมเองนะฮะกับคนรู้จักอีกหลายคนนะฮะ ก็ได้มาเรียนครูสมาธิของสถาบันพลังจิตานุภาพนะฮะในในรุ่นหลังจากพี่จุ๋มต่อๆกันมาอีกอีกหลายอีกอีกหลายคนซึ่ง ตัวผมเองก็มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะในในทิศทางที่ดีขึ้นมากๆนะฮะก็จะใจเย็นใจเย็นลงเหมือนกันแล้วก็จะ มองทุกอย่างเป็นบวกเช่นเดียวกันนะครับนะฮะอันนี้อันนี้ก็คือเอ่อภาพเบื้องต้นที่มองเห็นนะฮะพี่จุ๋มในในในการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่พี่จุ๋มได้ มาเข้ามาเรียนครูสมาธิ นะฮะ ดังนี้นะครับ ขอบคุณครับ